สวัสดีค่ะสาวๆ สวัสดีค่ะ มีเกรดลานะสตางค์เน็ตมีปัญหา <laughs> ก็จะเหลือกันแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรออลิสแป๊บหนึ่ง วันนี้โทรศัพท์ใครพร้อมเล่นคาฮูทพร้อมไหม พร้อมเปล่าพร้อม <laughs> ไปข้างไม่พร้อมหรอ มีพร้อมอยู่คนเดียวเองเหรอ <laughs> พร้อมสี่พร้อม ครบเนี่ยมีครบเนี่ยสองสาวเนี่ยเดี๋ยวรอหนุ่มๆแป๊บหนึ่งเฟิร์มใบข้าวข้าวเมื่อกี้เฟิร์มเข้าหรือเปล่าลูกเฟิร์มเข้าเรียนไหมคะพี่เข้าเหรอ พี่พีอ่ะ พี่พีเข้านะออเดย์ล่ะลูกเข้า ประกาศฮะลูกกาหายไปจากกล้องประกาศ <laughs> แล้วก็บอกว่าหนูเอนตัวลงเฉยๆนะ หนูยังไม่ได้ไปไหน <laughs> แกล้งละแกล้งแกล้งอันนี้ทุกคนต้องเปิดกล้องนะคะเพราะว่ามันจะมีเช็คว่าเข้าเรียน เปิดกล้องไม่เปิดกล้องออเดย์มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะออเดย์อ้าวเฟิร์มมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเฟิร์ม เพิ่มยกมือมา พูดไม่ค่อยได้ครับ ลิ้นเป็นแผล <laughs> โอ้ น่าสงสาร แล้วเปิดกล้องได้ไหมในแชทมาค่ะ เปิดกล้องได้ไหม เปิดกล้องไม่ได้ใช่ไหมคะ โอเค เหลืออลิสนะคะ พีพีไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องระบบหายใจ ว่าโรค ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ไปค้นคว้าแล้วนำเสนอในคาบหน้านะคะ แต่ว่าครั้งที่แล้วที่ นำเสนอสั้นๆเกี่ยวกับการสะอึกหาวใช่ไหมเดี๋ยวจะส่งไปในไลน์ทีหนึ่งใครบ้างนะคะที่ยังไม่ได้นำเสนอ แล้วมีน้อยจะให้นำเสนอเป็นคลิปนะคะคลิปวิดีโอ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโรคนะที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแล้วเดี๋ยวเราจะมา ลองทำข้อสอบแบบคาฮูทดูนะคะว่า จากที่เราเรียนเนื้อหาไปเกือบจบแล้วเนี่ย ระบบทางเดินหายใจที่เราเรียนมาตั้งแต่อวัยวะโครงสร้างต่างๆเนี่ยเรา ทบทวนไปแล้วเราจำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมีสอบปลายภาคแล้วเอ๊ะยังไงเนาะนี่นะทำได้หรือเปล่านะคะ โอเค มาเรามาทวนกันเลยนะคะ อันนี้มิดน้อยยกตัวอย่างโรคนะบางชนิดที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เดี๋ยวรับอลิสแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะ ทีนี้หนูมาดูนะคะว่าความผิดปกติของโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เด็กๆรู้จักโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคอะไรบ้างเริ่มที่ปุณแล้วกันลูก ปุณยกตัวอย่างมาหนึ่งโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจที่หนูคิดว่ามันใช่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะลูก ปุณค่ะ
อืม ภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้นะคะเอาเดค่ะลูกหนึ่งตัวอย่างลูกนายกมาสิครับเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
หอบครับ
อะไรนะครับ
หอบครับ
โรคหอบหืดหอบนะคะ เยี่ยมมากค่ะ เฟิร์มค่ะลูกเฟิร์มพูดไม่ได้ เฟิร์มแชทมาค่ะ เฟิร์มแชทมาตามมานะคะ ใบข้าวค่ะ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจลูก เช่นโรคอะไรเนาะสักโรคหนึ่ง นึกก่อน ติ๊กตอก ติ๊กตอก
อันนี้ก่อน
คิดก่อน คิดก่อน ฮารุกะเตรียมตัว อลิสเตรียมตัว ยังมีอีกโรคอะไรอ่ะ เมื่อกี้ภูมิแพ้ แล้วอะไรนะ คือหอบ ใช่ไหม ไหน เดี๋ยวเฟิร์มบอกว่าโรคอะไร เดี๋ยวดูเฟิร์มดิ เฟิร์มบอกว่า อ้าวเหรอ เมื่อกี้ผมออเดย์ครับ ไม่ใช่เฟิร์ม ใครเจ็บลิ้นนะ อ๋อ ออเดย์เหรอ เมื่อกี้ออเดย์ใช่ไหม ไม่ใช่เฟิร์มใช่ไหม โอเค ขอโทษ ขอโทษ มาเฟิร์มค่ะ เฟิร์ม เฟิร์ม ยกตัวอย่างหนึ่งอย่าง
ครับ
ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ <laughs> ยังไม่พยายามเลยอ่ะ บอกไม่ได้ก่อนเลยเนี่ย คืออยู่ท้ายๆแล้วนะ อลิสมาค่ะ อลิสค่ะลูก เช่นอะไรคะ
มะเร็งปอด
คะ
มะเร็งปอดค่ะ
มะเร็งปอดนะ เกี่ยวกับปอด เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเยี่ยมมากเลย อ่ะ ไปที่ใบข้าวค่ะ กับฮารุกะค่ะ ไปได้ก่อนคะ ใบข้าวมาค่ะ อะไรลูก
มะ
คะ
มะเร็งเยื่อหุ้มปอดค่ะ
มะเร็ง
เยื่อหุ้มปอด
เยื่อหุ้ม เยื่อหุ้มอะไรลูก
เยื่อหุ้มปอดค่ะ
เยื่อหุ้มปอดอักเสบ โอเค เยื่อหุ้มปอดต่อให้อักเสบ ฮารุกะค่ะ ฮารุกะ คนสุดท้ายเป็นหรอ
หลอดลมอักค่ะ
คะ
หลอดลมอักเสบค่ะ
หลอดลมอักเสบนะคะ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็คือตั้งแต่เข้าไปใช่ไหมคะ ยาวลงไปจนถึงปอด ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่หนูกล่าวมาไม่ว่าจะเป็นโรค หืดหอบ โรคภูมิแพ้ โรคมะเร็งเกี่ยวกับปอด โรคเกี่ยวกับหลอดลมปอดนะคะ คือใช่หมดเลย เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ ทีนี้ มิน้อยจะยกตัวอย่างบางโรคนะคะ โรคบางโรคเช่น โรคปอดบวม ตอนเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ย เวลาไปโรงพยาบาลสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กๆนะสมัยที่ยัง2 ขวบ3 ขวบนะสิ่งที่เจอก็คือเป็นโรคปอดบวมลักษณะของโรคปอดบวมถุงลมเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะคืออะไรคะ มันถ้าลักษณะเป็นปกติเห็นไหมคะแต่นี่คือลักษณะที่น้ำมันอยู่ใน เหมือนน้ำมันอยู่ในปอดเห็นไหมคะลักษณะของผู้ป่วยจะเป็นแบบนี้อ่ะทีนี้หนูดูนะคะว่าโรคที่เกิดจากการอักเสบหรือติดเชื้ออะไรบางอย่างพวกนี้นะคะจะทำให้ ปอดเนี่ยมันมีปัญหาก็คือ ปอด มีของเหลวที่อยู่ภายในถุงลมอ่ะเด็กๆนะคะแล้วก็ผู้ป่วยก็จะมีหายใจไม่สะดวกใช่ไหมคะแล้วก็พอหายใจลำบากปุ๊บปากก็จะเขียวมือก็จะเขียวเล็บก็จะเขียวอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังโดยเฉพาะเด็กหรือบางทีอ่ะเด็กๆอ่ะ ที่แบบยังขับเสลดไม่เป็นอ่ะแล้วเวลาที่เขาไอแล้วมันออกไม่ได้อ่ะนะปากเขียวมือเขียวเล็บเขียวนะคะอันนี้ก็ต้องระวังตัวเองนี่คือยกตัวอย่างโรคบางชนิดหรือโรคนี้โรคถุงลมโป่งพอง มันเป็นยังไงเนาะนี่อยากจะให้ ช่วยกันวิเคราะห์ก่อนที่มิโนจะ อธิบายอ่ะ โรคถุงลมโป่งพองเป็นยังไงฮะลูกะไหนไหนลอง อธิบายให้มิโนฟังหน่อยสิลูก มันเป็นยังไงนะถุง
ถุงลมมี ถุงลมมีน้ำเหรอคะ
ลมมีน้ำเหรอคะ หรือ ถุงลมมันเหมือนลูกโป่งปะ <laughs> ถุงลมโป่งพองมันเหมือนลูกโป่งหรือเปล่ามันพองเหมือนลูกโป่งหรือเปล่าโอเคนะคะไหนเรามาดูซิว่ามีน้ำหรือเปล่า นะคะลักษณะถุงลมเป็นปกติก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวมีน้อยย่อย ถ้าถุงลมโป่งพองก็คือลักษณะของ ช่องว่างตรงนี้นะคะมันจะโป่งออกมาเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ค่ะ
มิสน้อยคะ พีพีเข้าห้องไม่ได้ค่ะเพื่อนบอกว่าให้มิดรับเข้าห้องหน่อยค่ะ
ไม่เห็นพีพีเข้ามาค่ะไม่โชว์ค่ะลูก
โอเคค่ะ
ให้พีพีออกไปใหม่แล้วเข้ามาใหม่เพราะว่าไม่โชว์เลยว่าพีพีเข้ามาเพราะปกติต้องโชว์เข้ามาแล้วมิน่าก็จะรับลูก ให้พีพีออกไปใหม่แล้วก็เข้ามาใหม่ค่ะลูก ไม่โชว์เลยอะค่ะไม่โชว์ให้รับเลย ทีนี้หนูมาดูนะคะว่าโรคถุงลมโป่งพองก็คือเกิดจากการที่ส่วนใหญ่เนี่ย เกิดกับใครอ่ะเอางี้ดีกว่า ปูนคะส่วนใหญ่เกิดกับใครเนี่ยโรคถุงลมโป่งพอง เกิดกับคนกลุ่มไหนลูก
คนที่สูบบุหรี่ค่ะ
สิ่งรมควันใช่ไหม <laughs> เกิดกับกลุ่มที่สูบบุหรี่ส่วนใหญ่นะคะหรือเจอฝุ่นละอองเยอะๆเช่น ทำงานอยู่ใกล้ๆกับระบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถนนน่ะนะคะที่มีฝุ่นเยอะๆที่มีเม็ดฝุ่นเม็ด PM เยอะๆนะคะเช่นเก็บกวาดตรงถนนหรือเกี่ยวกับการจราจรนะคะเด็กๆอันนี้ก็คืออัตราเสี่ยงค่อนข้างสูงดังนั้นนี่ต้องใส่ที่เป็นเหมือนมนุษย์ อะไรนะครอบจมูกไว้อ่ะอันใหญ่ๆยาวๆแล้วก็เป็นที่กรองอย่างดีใช่ไหมคะมันถึงจะสามารถกรองได้บางทีแมสก็ไม่พอใช่ไหมคะฝุ่น PM อ่ะต้องเป็น N95 อะไรต่างๆเหล่านั้นเราผ่านมาแล้วตรงจุดนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่มีอาการโรคถุงลมโป่งพองตรงเนี้ย นะคะก็คือลักษณะของเขาก็คือมีเสมหะนะเป็นหวัดง่ายหลอดลมอักเสบแล้วก็มีอาการ มากขึ้นนะคะก็คือต้องหยุดสูบบุหรี่แล้วก็คือต้องรักษาตัวเอง ดังนั้นอันนี้คือโรคบางโรคที่เกี่ยวกับระบบปอดบวมหรือทางเดินหายใจนะคะ ทีนี้ สิ่งที่มิตรน้อยจะให้หนูไปค้นคว้าคนละ1โรคหรือ1กิจกรรม ฟังให้ดีนะคะ ให้เด็กๆไปสืบค้นข้อมูลโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมา1โรคอะไรก็ได้นะคะบอกสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับระบบทางเดินหายใจ บอกสิ่งที่มันผิดปกติอะค่ะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร นะเกิดจากอะไรแล้วลักษณะอาการเป็นอย่างไร งงไหมคะ ใหม่อีกรอบนึงนะให้ไปวิเคราะห์หาข้อมูลเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโดยนะคะให้วิเคราะห์ว่า 1. สาเหตุเกิดจากอะไรและ 2. อาการเป็นแบบใด แล้วเดี๋ยวจะให้นำเสนอ ในห้องกลุ่มเรียนในคาบหน้านะคะ ในการเรียนของคาบหน้า นำเสนอไม่ต้องยาวมากเหมือนกับครั้งที่แล้วอะค่ะประมาณ อาจจะ1นาทีนะคะมากกว่าหน่อยหนึ่งครั้งที่แล้วพูดถึงแค่การหาวการสะอึกถูกไหมคะอันนี้ข้อมูลจะเยอะกว่าหนูก็ไปหาข้อมูลมานะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะ ทำเป็น Word ไฟล์ Word หรือว่าเป็น PDF เป็น PowerPoint มาส่งมาให้มิดน้อยก่อนก็ได้แล้วให้มิดน้อยช่วยเปิดให้ขณะที่หนูนำเสนอ หรือหนูนำเสนอปากเปล่าก็ได้ แต่ถ้าใครจะให้นำเสนอ RPP มาแล้วแต่ถ้าใครจะให้นำเสนอ โดยนี้มีเอกสาร เดี๋ยวมินก็คือเปิดให้หนูหนูก็นำเสนอไปนะคะ เลือกได้สองทางแต่ถ้าเป็นเอกสารเนี่ยต้องส่งมาก่อนนะ ต้องส่งมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้หรือจะนำเสนอปากเปล่าก็ได้นะคะสวัสดีครับพี่ โอเคครับ เข้ามาได้แล้วนะเมื่อกี้ ไอ้มันไม่ขึ้นชื่อมาเลยอะลูกก็เลยเอ๊ะจะรับยังไงเพื่อนบอกให้รับหน่อยนะคะ โอเค อ่ะทีนี้หนูมาดูลักษณะของปอด บางชนิดอ่ะมินได้ขอย่อตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่ะให้ดูภาพบางภาพที่เป็นลักษณะของปอดคนสูบบุหรี่ว่าปกติเป็นแบบใดเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะเด็กๆดูนะ
ปอด หลอดลมก่อนแล้วก็มาปอดด้านนี้จะเป็นก็จะเป็นปอดที่โดนบุหรี่มี
แป๊บหนึ่งนะลูก เด็กๆโอเคไหมคะตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นโรคเราจะเห็นได้ชัดว่าจากเมื่อกี้ลักษณะของปอดที่มันผิดปกติไปก็คือเราจะเห็นลักษณะของความเป็นรูพุนใช่ไหมคะรูพุนของ ตรงปลาย เขาเรียกอะไรตรงปลายหลอดนะคะดังนั้นเราจะเห็นว่าลักษณะของการที่คุณหมอบอกว่าการหายใจเข้าเวลาเข้าแล้วเวลาออกมันออกไม่ได้มันกักไว้มันเหมือนมีหลุมมีอะไรกักไว้แล้วหายใจออกไม่หมดนะดังนั้นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือจะยังอยู่ในร่างกายของเราเยอะนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นลักษณะเป็นโรคถุงลมโป่งพองได้เหมือนกันนะคะก็มาจากการสูบบุหรี่ เป็นหลักเลยนะคะอันนี้ก็คือ ต้องบอกเตือนวัยรุ่นไว้ก่อนนะคะโดยเฉพาะนักเรียนชายใช่ไหมคะ เราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยววุ่นวายกับไอ้เรื่องตรงนี้นะคะอีกอันนึงนะคะหนูมาดูอันนี้นะคะ
คนที่ติดเชื้อโควิด ซึ่งอาการของโควิด -19 นั้นแต่ละคนนะครับ แต่ก็มีภาพรวมที่เหมือนกัน3อย่างด้วยกัน
อันนี้ก็เกี่ยวกับการหายใจของเราที่มันผิดปกติไปใช่ไหมคะ
ซึ่งช่วง และช่วงท้ายก็จะมี ลักษณะของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้มีอาการไอหรือจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่มากนะครับ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องตรวจด้วยการยืนยันผลจากห้องปฏิบัติโควิด -19 ไว้ว่า มีอาการคล้ายคลึงกับไข้หวัดในเรื่องของการมีไข้และอาการผิดปกติของทางเดินหายใจ แต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันก็กับอื่นๆ และคนที่ติดเชื้อสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นๆได้ในเวลา 5-6 วัน หลังจากที่พบว่ามีการติดเชื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นไข้หวัดนั้นโดยทั่วไปจะใช้เวลา 3 วัน 2 ก็คือถ้าเป็นไข้หวัดทั่วๆไป ส่วนมากแล้วจะมีการแพร่กระจายใน 19 ปีติดเชื้อน้อยกว่าคนช่วงอายุอื่นนะครับ และข้อ 3 ก็คือสัดส่วนผู้ที่ได้รับเชื้อโควิด -19 และมีการแสดงอาการที่รุนแรงนั้นมีมากกว่าไข้หวัดทั่วไป แต่ไม่ว่ายังไง
อันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับอะไรเหมือนกันคะ ใบข้าวอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับอะไรเหมือนกันลูก อย่างโควิดอะเกี่ยวกับระบบหายใจไหมคะ เกี่ยวไหมคะลูกก็เกี่ยวเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โดยตรงแต่ว่ามันจะมีเชื้อไวรัสตัวนี้ไปทำลายเกี่ยวกับระบบการทำงานของปอดถูกไหมคะเราจะเห็นว่าการทำงานของปอดน้อยลง รับออกซิเจนได้น้อยลงนะคะเด็กๆไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมมาเลยนะคะทีนี้พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป Kahoot มีด้วยกันทั้งหมด13ข้อนะคะเดี๋ยวดูว่า เน็ตจะไวปรื๊ดปรื๊ดหรือเปล่า พร้อมนะถ้าพร้อมมินขอแชร์เลย เราจะมาเรื่องนี้นะคะเรื่องที่เราเรียน คือเรื่องนี้เลย เดี๋ยวนะรอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ มานะมาแล้ว เดี๋ยวนะลูกเงินก่อนนะยังไม่ขึ้นอ่ะแป๊บหนึ่ง ได้ไม่เอ่ยได้ไม่เอ่ย มายัง มาแล้วค่ะเลยค่ะเข้ามาเลย เด็กๆเข้ามาค่ะ มาแล้วอลิสเข้ามาแล้วค่ะ คุณได้ยัง อ้าวพี่เข้ามาแล้ว1 2 3 4 5อ่ะปุดมาแล้วอ่ะหรือใครคะ อ้าวบี6 วันจุติ เพศ จำได้ประเภทคะ อ้าว ต่อไปค่ะใช่ไหม ข้อที่2ค่ะ การหายใจคือ ถึง การนำเอาอากาศเข้าหรือออกจากปอดนะคะออเดียขึ้นมา987นะ เป็นต่อเราอย่างไรคะใช่ไหมต่อชีวิตเรานะคะถูกอยู่แล้วถูกเดียวเอง ข้อที่4ค่ะภายใน4นาทีเราเกิดอะไรขึ้น4นาที สมองขาดออกซิเจนก็เลยเรียกว่าภาวะสมองตายนะคะน้อยห่างกันกับ ข้อที่10 นาที หลอดเสียงมีหน้าที่อะไรหลอดเสียง ป้องกันระบบไทยได้ใช่ไหมข้อใจเข้าปอดหมูกหลอดลมกระดูกซี่โครงและกำบังลม เย่กระดูกซี่โครงอ๋อเดฮะ โอเคต่อไป แลกเปลี่ยนแก๊สเกิดแล้วถุงลมจมูกกำบังลมหลอดลมข้อนี้ต้องได้ทุกคนน่ะ ได้ไหม การแลกเปลี่ยนแก๊สต่อไป ข้อที่8ใจคืออะไร แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วนะคะภาคที่3เกิดโรคยกเว้นข้อใด ยกเว้นปอดบวมนะคะ ห่างกัน ข้อที่10ค่ะ อันนี้ก็คือระบบหมุนเวียนเลือดก็คือเกี่ยวกับการหายใจเราจะเรียนในเทอม2นะคะ เลยอ่ะ <laughs> ไป ข้อที่11ค่ะลูก นะ การนำก๊าซออกซิเจนจากอากาศนะคะภายนอกเข้ามาภายในนะแล้วก็ถ่ายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะคะไม่มาติดตามมาค่ะ ข้อที่10การหาย เป็นยาก่อนเรียน เราจะบริหารปอดทุกครั้ง กำบังลมหดมีให้นะคะ ข้อที่13ค่ะล่างสุดของหลอดลม ขั้วปอดใช่ไหมคะจากภาพที่คุณหมอดูชี้ให้ดูเมื่อกี้นั่นเองนะคะมาดูว่าใคร ได้ลำดับที่เท่าไหร่ 7,118 แต้ม คุณมาอันดับซื่อไปข้าวค่ะตามมาด้วยฮารุกะและอลิสนะคะเยี่ยมมากเลยเนาะโอเค นะ <laughs> เป็นไงอะ เฟิร์มหลุดใช่ไหมล่ะเฟิร์มหลุดไปนะคะเลยเข้ามาอีกทีก็คือเพื่อนเล่นกันไปแล้ว เป็นไงง่ายไหมฮารุกะ พอเข้าใจไหมลูกพอเข้าใจนะคะเด็กๆเด็กๆลองเข้าไปทำควิกทำอะไรบ่อยๆก็ได้นะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบที่มันอยู่ใกล้ตัวเรานะคะไม่ยากเลยนะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อกี้ก็คือ เมื่อกี้ใครนะอันดับหนึ่งไปข้าวใช่ไหม13ข้อ ที่ใบข้าวทำคือได้ทั้งหมดกี่ข้อหรอ13ก็ผิดแค่2หรอผิด1
ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้
ผิดนั่นแสดงว่าก็ผิดแค่2ข้อเหรอใช่ไหมคะตอนแรกใช่ไหมที่ไม่มีใครได้เลย ปุณจำได้ไหมตัวเองผิดกี่ข้อ
หนูผิดน้อยกว่าใบข้าวข้อหนึ่งผิดมากกว่าใบข้าวข้อหนึ่งอะค่ะ
เหรออัน
น่าจะผิดประมาณสามข้อ
พอเรียงกันมาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ <laughs> ฮารุกาหลุดลงไปฮารุกาเกือบไปแล้วเมื่อกี้ขึ้นมา <laughs> เด็กๆไปทบทวนอ่านเยอะๆนะคะอลิสเป็นไงอลิสอ่ะ <laughs> ตอนแรกออเดย์ครองแชมป์ก่อนเลย <laughs> ออเดย์บอกขึ้นแท่นก่อนเลยสักพักหนึ่งนะคะโดนคนตัวสูงอีกคนนึงเบียดลงมา <laughs> คนตัวสูงที่สูงที่สุดในห้องก็เลยต้องลงมาอยู่ข้างล่าง <laughs> เด็กๆไปทบทวนเพิ่มเติมมาแล้วเมื่อกี้มีน้อยบอกว่าให้ไปสืบค้นเกี่ยวกับโรคเนาะทางเดินหายใจนะคะว่า มีโรคอะไรบ้างให้หามา1โรค นะคะ1โรคนี้1คือบอกสาเหตุว่าโรคนี้เกิดจากอะไรลักษณะเป็นแบบใด นะและ2นะคะ อาการของโรคนี้มันมีลักษณะเป็นแบบใดแล้วเราจะต้อง อาการเมื่อรู้อาการเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่หนูจะต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมก็คือหัวข้อที่3นะเมื่อกี้ลืมบอกไป หนูจะต้องดูแลตัวเองยังไง สมมติว่าคนที่เป็นโรคเนี้ยเมื่อมีอาการแบบนี้สาเหตุใช่ไหมคะสาเหตุเกิดจากนี่ แล้วอาการเป็นแบบนี้จะมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไร จดลงไปนะเดี๋ยวจำไม่ได้1คือ นะคะระบุสาเหตุว่าโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไร2แล้วอาการมันเป็นอย่างไรหรือนะคะหนูก็ไปวิเคราะห์อาการมาและ3แล้วจะดูแลตัวเองอย่างไรหรือป้องกันก็ได้เป็นแล้วก็คือต้องดูแล แต่ถ้าไม่อยากเป็นก็คือต้องป้องกันอย่างไร ให้เราไม่เป็นโรคนี้นะคะ งงไหมมีใครงงไหมเอ่ย สิ่งนี้ต้องไปสื่อให้เพื่อนด้วยคือ สตางค์ เข้าใจไหมคะลูกใครรับผิดชอบสื่อให้สตางค์คะ ใครคะ ออเดย์ได้ไหมลูก ออเดย์แจ้งสตางค์ให้ด้วยได้ไหมเพราะว่าสตางค์เข้าไม่ได้ แล้วก็ ใบข้าวนะคะ รับผิดชอบเกรดนะลูกนะ โอเคไหมคะ ใบข้าวนะ <laughs> เมื่อกี้พีเข้ามาแล้วพีก็หลุดไปอีกเหรอ รอบหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เลยงงอ่ะ แล้วก็เฟิร์มเข้ามาก็เข้ามาเล่นรอบหนึ่งนะ แล้วก็หลุดไปเหรอ ก็เลยเหลือแต่เฟิร์ม โอเคไหมคะเฟิร์ม โอเคนะเด็กๆเด็กๆไปทบทวนเพิ่มเติมมานะคะ แล้วก็นำเสนอ present คาบหน้า ใครมีอะไรจะถามไหมลูก โอเค ถ้าไม่มีวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ